สวัสดีครับ เมื่อในเช้าวันอาทิตย์ ผมและน้องก้อยนะครับพามาชมสวนสาธารณะ ริมแก่งดอนกลางของจังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งสวนแห่งนี้สร้างขึ้นโดยเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์นะครับ สร้างขึ้นเพื่อให้พี่น้องได้มีสถานที่ออกกำลังกายนะครับน้องก้อยกับมาเมื่อนี้เช้านี้ น้องก้อยนะครับ เพิ่นกับพามาออกกำลังกายนะครับ ซึ่งสถานีแห่งนี้ก็มี ไดโนเสาร์นะครับไดโนเสาร์ ซึ่งปั้นเป็น ปูนปั้นที่สวยงาม ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาวกาฬสินธุ์อีกเทื่อหม่องหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเชิญชมทางในเลยนะครับผม เจ้าเมื่อนี้อากาศสดใสนะครับ ท้องฟ้าแจ่มใส เริ่มต้นที่ไดโนเสาร์ที่เป็นการสานไม้ไผ่นะครับของ นักศึกษานะครับ เป็นสัญลักษณ์ของชาวกาฬสินธุ์นะครับผมเป็นรูปไดโนเสาร์ มีความสวยงามนะครับ มีหลายโตนะครับอยู่นี่
ในส่วนสวนนี่ก็จะมีไดโนเสาร์ หลายพันธุ์นะคะ อันนี้ก็พันธุ์ อันนี้ก็อีกพันธุ์หนึ่ง บางคนก็พาลูกหลานมานั่งเล่น มาเล่นสวนไดโนเสาร์ของเราที่แก่งดอนกลาง บรรยากาศดีจ้ะ ยามมื้อเช้า บรรยากาศเย็นสบาย เหมาะกับการมาออกกำลังกายตอนเช้า หรือไผบ่ว่างตอนเช้าก็มาตอนแลงๆ นะคะ ประมาณ 5 โมงแลง 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงแลง มาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ เดี๋ยวจะพาไปชมไดโนเสาร์นะคะ แล้วก็ชมบรรยากาศรอบๆ กันเนาะ จ้าสวัสดีค่ะ เป็นจั่งใดค่ะเพื่อนๆเห็นบรรยากาศ รอบแก่งเราแล้วไปจ้ะ น่ามาเนาะ ก็ใครว่างก็มาออกกำลังกายเด้อจ้ะ ส่วน น้องก้อยนี่ก็มาออกอยู่นี่ล่ะค่ะประจำ ทุกเย็น 5 โมงแลง แล้วก็มาออกเพื่อสุขภาพ นะจ๊ะ
อันนี้ถนนเส้นใหม่เทศบาลเป็นพัฒนาขึ้นนะครับ ใหม่เอี่ยมอ่องเลย <laughs> พี่น้องกาฬสินธุ์เฮาก็มานะครับ ยามมื้อเช้าอากาศดีพี่น้อง ยามมื้อแลงก็ได้คือกันครับผม ว่างยามใดผมก็มายามนั้น เพิ่นก็เฮ็ดเป็นสวนหย่อมสนามหญ้าสวยงาม ฮะไปเรื่อยๆ เบิ่งดอกไม้ดอกไม้น้ำ ข้างทางกัน งามครับ ดอกยังบ่จักชื่อ สวยงามครับข้างทาง ผ่านทางนี้ก็คือกันครับ อันนี้ก็สวยคือกัน
สวน
สวนหย่อม ข้างในก็สิมีไดโนเสาร์นะครับไดโนเสาร์ ขวัญใจของคุณหนูหนู ขวัญใจของ นักท่องเที่ยวนะครับมาชมไดโนเสาร์ สถานที่แห่งนี้ก็จะได้รับการพัฒนาต่อไปโดยเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์นะครับ เพิ่นเห็นความสำคัญของการออกกำลังกาย พูดนะแม่บ้านผมก็ได้ น้ำหนา เอาไป
ไปค่ะ
ถนนใหม่เอี่ยมอ่องนะครับ ประเทศเพิ่งแล้วเสร็จเห็นความสำคัญ ของให้พี่น้อง กาฬสินธุ์เขาออกกำลังกาย ตรงนี้ก็เป็นจุดแลนด์มาร์คของหนึ่งนะครับสวยงาม ถ่ายตอนถ่ายยามมื้อเช้า ย้อนแสงจักหน่อย แต่ผมว่ามันสวยงามอยู่ด้วยครับผม อันนี้ไดโนเสาร์ สวยงามครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวของกาฬสินธุ์ ประเทศขึ้นมาให้พี่น้อง ชาวกาฬสินธุ์ ชาวจังหวัดใกล้เคียงนะครับผมในเบิงในแง่งกัน อันนี้เป็นรอบแก่งดอนกลางนะครับ เป็นรอบใหญ่ ความยาวประมาณ4 กิโลเมตรนะครับรอบนี้เหมาะสำหรับ การปั่นจักรยาน หรือไม่ก็ย่างครับยามมื้อแลง400 เมตรครับ4 กิโล4,000 เมตรขออภัยก็ผิด4 กิโลกว่าๆนะครับ สำหรับนักปั่นบ่ผิดหวังครับ ทิวทัศน์ยามมื้อแลงงาม นะครับ ตอนนี้ผมถ่ายอยู่สะพาน อีกรอบหนึ่งนะครับ นักปั่นเพิ่นสิมายามมื้อแลงเต็มเลยครับ เชิญพี่น้องชาวกาฬสินธุ์นะครับมา ออกกำลังกายกัน โดยเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์นะครับผม บาดนีพามาชมไดโนเสาร์นะครับผมในสวนไดโนเสาร์ ตัวบักใหญ่พี่น้อง เพิ่นสร้างให้ เป็นแหล่งออกกำลังกาย แหล่งท่องเที่ยวพร้อม พาลูกพาหลานมาชมนะครับตอนนี้ตัวใหญ่ครับ นี่ตัวหนึ่งครับ ตัวบักใหญ่ ผู้ใดบ่เคยเห็นไดโนเสาร์ก็มาเด้อ <laughs> หลายตัวครับอยู่นี่ ให้ สร้างขึ้นโดยเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ให้เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจแหล่งออกกำลังกายของพี่น้องชาวกาฬสินธุ์ ของพี่น้องที่มีความสนใจการออกกำลังกายนะครับ อันนี้ก็เป็นไดโนเสาร์นะครับ เป็นไดโนเสาร์ที่สร้างมาจาก การจักสาน ของ ศิลปินของ นักศึกษานะครับ ต่อมาก็จะเป็นเอกลักษณ์ของกาฬสินธุ์น้องเท่านะครับ เป็นลายผ้าเป็นลายมัดหมี่ ครับ เป็นจานนะครับ สีสันสวยงามครับ โอ้อันนี้ก็สวยนะครับผม คลิปนี้คือที่จบเพียงแค่นี้นะครับ ผมมาพี่ล่าน้องมีโอกาสก็จะได้ ถ่ายทำในคลิปต่อไปนะครับเฮามาล่ากันเอาก้อยไปล่าเพิ่นเด้อ เอา
คลิปนี้ก็ขอฝาก กด ติดตามแหน่เด้อจ้า กดกระดิ่งเพื่อที่ เป็น จะได้ติดตามคลิปครั้งต่อๆไปเด้อค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่กดติดตามเด้อจ้า มื้อนี้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ